อีกหนึ่งไม้อวบน้ำนะครับที่เป็นญาติกับต้นสบู่ดำที่ว่าเมล็ดเนี่ยสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันไบโอดีเซลได้นะครับ กับ Succulent of the Day วันนี้เนี่ยพามารู้จักกับน้องคนนี้เลย Jatropha marginata นะครับ Jatropha marginata นี้นะครับก็เป็นไม้โขดที่อาศัยอยู่บนเนินทรายในประเทศโซมาเลียนะครับ แต่พอนำมาปลูกเลี้ยงในไทยแล้วเนี่ยดูแลไม่ยากเลยครับ อย่างต้นนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะเนี่ยต้นแค่นี้เองเรียกได้ว่าโตช้ามากๆเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับต่อให้เขาโตช้านะครับเขาก็ยังเลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลง่ายอีกด้วยนะที่สำคัญสวยอีกด้วย รูปร่างเขานะครับก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก โตช้า มีโขดอยู่ด้านล่างนะครับ ผิวเนี่ยก็จะแตกๆหน่อยนะครับ กิ่งก้านเนี่ยจะยื่นออกมาจากโขด แล้วบริเวณกิ่งก้านเขานะครับ จะมีขนสีดำแข็งๆ ส่วนใบเขานะครับ จะมีขนเหมือนกัน แต่ว่าพอสัมผัสแล้วเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกำมะหยี่นิดๆอ่าและดอกเขานะครับ จะเป็นดอกแยกเพศก็คือว่าจะมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียเนี่ยแยกกัน แต่ว่าอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปผสมเกสรน้องคนนี้นะว่าผสมเกสรยังไง แล้วเราจะเก็บเมล็ดเขายังไง โดยใช้ตัวถุงตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำด้วยละกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย